สวัสดีครับ อยู่ผมนิกกี้เกมเมอร์เช่นเคยนี่ก็จะมาสอนแก้ที่มอดลงไม่ได้นะครับ แบบเคยหรือเปล่ามอดลงไม่ได้อ่ะ เออ ผมก็จะมาสอนแก้นะครับ ทำตามผมนะครับ เดี๋ยวก็จะขอสาธิตให้ดูก่อนนะฮะ โอเค สมมุติเนี่ย มอด All Spawn เนี่ย เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจ นี่ All Spawn เลย ก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เออ เนี่ย ไม่รู้เป็นไรใช่ไหมครับ มันขึ้นอย่างนี้ ก็หลายๆคนคงจะสงสัยอ่ะ ก็คืออย่างนี้นะครับ หลายๆมอดมันคือแบบมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เข้าไปที่ Launcher Option นะครับ ก่อนที่คุณจะใส่มอด คุณให้ใส่ texture pack ของมันก่อน เออ ใส่ texture pack มันก่อนนะครับ อือหือ แบบเราต้องใส่ texture pack ให้มันก่อนอ่ะ มันถึงจะลงได้อ่ะ เออ เอาเข้าใจปะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมใส่ texture pack มาแล้วใช่ไหม แบบบางคนลงไม่ได้เลย ไม่ใส่ texture pack แม่งเลย ลงไม่ได้ นี่ พอลง texture pack ปุ๊บ ว้าว มอด All Spawn ลงได้ทันทีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่น เราจะเข้าไปเล่นกันนี่ มอด All Spawn นะครับ มันก็จะมาทันทีเลย ว้าว คือแบบผมถืออะไรอ่ะ โอเค ก็เป็นมอด All Spawn แล้วเราก็สามารถลงได้แล้วด้วย เจ๋งปะล่ะ โอเคนะ สำหรับใครยังไม่รู้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากอย่าลืมกด Subscribe นะครับ